สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมนะครับในช่องกอล์ฟออฟไซด์เหมือนเดิมนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามช่องผมนะครับฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่มองหานะครับ ครอบครัวและบ้านหลังใหญ่นะครับ ตามนี้ดีกว่าไม่อยากพูดเยอะนะครับตามเข้ามาน่าจะรู้กันอยู่ตรงไหนนะผมก็ก่อนเดินนะครับ แสดงความดีใจกับ แฟนบอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับที่คว้าทริปเปิลแชมป์มาได้นะครับก็หนึ่งประตูนะครับคือจะบอกก่อนว่า เก้าสิบ นาทีเมื่อวานที่ใครได้ดูรูปเกม นะครับอินเตอร์ไม่ได้ดูเป็นรองเลยด้วยซ้ำนะครับอินเตอร์เล่นดีมากๆนะครับดีมากๆนะครับแล้วก็ โอกาสยังยังยังไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับคือในหลายๆรูปเกมเนี่ยแมนซิตี้ก็เกือบพลาดนะ นะครับแมนซิตี้ก็เกือบพลาดนะแต่ก็คือโชคช่วยอ่ะนะครับคนที่แบบทีมที่แบบว่ามันกำลังมาแรงด้วยแหละนะครับคือโชคมันช่วยอ่ะนะครับก็ดีใจนะครับผมเพื่อนบ้านนะครับ จาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดีใจกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับที่คว้าทริปเปิลแชมป์ไปนะครับก็แสดงความดีใจกับแมนซิตี้ด้วย นะครับคุณทำได้ดีสุดแล้วนะครับคุณเอาไปเลยนะครับทีมยอดเยี่ยมนะครับแห่งปีนะครับผมทีมยอดเยี่ยมแห่งโลกแล้วกันนะครับผมอ่ะนะครับเมื่อวานนะครับสำหรับ พี่ๆคนไหนนะครับที่ ได้ตามผมไปนะครับที่ได้เลือกเชียร์ตามผมนะครับสองตัวเมื่อวานมันโม่ก็พลิกกลับมาชนะนะครับแมนซิตี้ก็เฉือนชนะก็ยกกันไปนะครับก็ยังได้อิ่มกันอยู่ส่วนคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับผมไม่พูดเยอะเลยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสองชุดสาม ตัวเน้นนะครับแล้วก็ชุดสี่นะครับมีมาให้หมดเลยนะครับก็แสดงความดีใจกับพวกพี่ๆเพื่อนด้วยแต่ตอนนี้มันติดอย่างหนึ่งคือ ผมนะครับโดนแบนไลฟ์นะครับก็ ผมอยากให้พวกพี่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับในไลฟ์นะครับช่องนี้นะนะครับกอล์ฟออฟไซด์ วี สี่ นะครับช่องนี้นะครับพิมพ์ว่ากอล์ฟออฟไซด์นะครับ วี สี่ เดี๋ยวเราไปเราไปเจอกันช่องนี้นะครับเราไปเจอกันช่องนี้นะครับก็ฝากพวกพี่ๆตามผมไปด้วยนะครับก็ใครไปวันนี้มีบอลหน้าเล่นหลายคู่นะครับผมก็อยากให้พวกพี่ๆตามผมไปด้วยนะครับผมก็ติดตามผมได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook หรือทางด้านอย่างช่อง TikTok นะครับผมก็วันนี้ขอไปเร็วๆแล้วกันนะครับไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับก็วันนี้นะครับฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นรอบสองนัดสองนะครับของทางด้านอย่าง เอฟ ซี ทเวนเต้วันนี้นะครับจะเจอกับทางด้านอย่างนะครับ อ่าสปาร์ต้าร็อกเทอร์ดัมนะครับก็คู่นี้ เกมล่าสุดบ้านสปาร์ต้านะครับเสมอกันมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้ต้องกลับมาเล่นในบ้านทเวนเต้นะครับและรู้สึกว่าทเวนเต้เนี่ย ถ้าได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเหมือนใส่ร่างทองด้วยนะครับห้า ห้าเกมหลังของทเวนเต้ นะครับก็เก็บชัยมาได้ถึงสี่เกมเกมล่าสุดเพิ่งมาเสมอกับทางด้านอย่างสปาร์ต้าร็อกเทอร์ดัมนะครับส่วนทางด้านอย่างสปาร์ต้านะครับก็ห้าเกมหลังสุดเก็บชัยมาได้สามเกมแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งนะครับวันนี้มาเจอกับทเวนเต้เนี่ยเลทแรกมาผมไม่ชอบผมบอกตรงเลยเลทแรกมาผมไม่ชอบนะนะครับหนึ่ง หนึ่งปอลบสิบนะครับแต่นับมันยังลุ้นได้อะกับทเวนเต้ในบ้านนะครับยังไงวันนี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ทางด้านอย่าง เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับผมคู่ที่สองนะครับจะเป็นทางด้านอย่างสวีเดนออสเวนคานนะครับยอการ์เด้นนะครับจะเปิดบ้านเจอกับนอโคปิงอ่ะคู่นี้นะครับ head to head การเจอกันมานะครับ สามเกมหลังสุด นะครับเป็นยอการ์เด้นนะครับที่ทำได้ดีเยอการ์เด้นนะครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยได้สองเกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมยอเยอการ์เด้นนะครับผลงานห้าเกมหลังเนี่ยเก็บชัยมาได้ถึงสี่เกมเลยนะนะครับแล้วก็แพ้ไปแค่หนึ่งเสมอไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เสมอกับทางด้านอย่างเอลบอกอย่างหัวตารางมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านอย่างนอโคปิ้งผู้มาเยือนนะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่สองเกมเท่านั้นนะครับหลุดแพ้ไปสามเกมรวดเลยเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ทางด้านอย่างบอมมาปอจาคาน่ามานะครับที่ศูนย์ประตูต่อสองวันนี้ต้องไปเยือนทางด้านอย่าง เยอร์การ์เด้นนะครับผมยังมองว่าเป็นรองค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยวันนี้นะครับกับวันนี้กำแพงที่ตั้งมาให้เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับไหลขึ้นไปหนึ่งลูกนะครับเลือกเชียร์เจ้าบ้านดีกว่านี่ครับ เยอร์การ์เด้นนะครับไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ชอบก็จัดนะครับขัดก็สวนบอลลูกกลมๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับแต่ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันอยากได้แนวทางฟุตบอลมากกว่านี้นะครับติดตามผมได้ทุกช่องทางพิมพ์คำว่ากอล์ฟออฟไซด์นะครับจะได้เจอผมทุกๆช่องทางวันนี้ขอให้พวกพี่ๆเพื่อนเชียร์บอลอย่างสนุกสนานนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มนะครับแล้วก็ในไลฟ์สดช่องกอล์ฟออฟไซด์ วี สี่ นะครับผม